เราก็มากันที่สวนลุงคิดค่ะ แม่พลอยก็ไปรอในสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ลุงคิดอยู่เองเลยนะคะสวนลุงคิดบางทองค่ะ ห่างจากใจกลางเมืองประมาณ 30 นาทีนะคะ ถ้ามาทางไปภูเก็ตนะคะ จากทางที่ไปภูเก็ตนะคะโอ้ภายในสวนนี้ร่มรื่นมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูกันว่าในสวนนี้มีอะไรบ้างนะคะ โอ้แม่พลอยกำลังนั่ง รอนะคะที่จะไปชมสวนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูนะคะว่าที่สวนลุงคิดเขามีอะไรกันบ้างโอ้ยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็พามาเจอลุงคิดตัวจริงนะคะ เดี๋ยววันนี้ลุงคิดน่าจะกำลังทำอาหารอยู่ นะคะ เดี๋ยวเราน่าจะได้สัมภาษณ์ลุงคิดนะคะ วันนี้ แอบมองก่อนนะคะ ว่าวันนี้
ลอยนะ
โอ้ลุงคิดกำลัง ตำน้ำพริกเลยนะคะ สวัสดีค่ะลุงคิด
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรา จะแนะนำนะคะว่าสวนลุงคิดเนี่ยมีอะไรบ้างกับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ลุงคิดกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตำน้ำพริกครับ
อ๋อตำน้ำพริกอะไรเอ่ย
น้ำพริกหยอดปิ้งก้างครับ
อ๋อน้ำพริกปลาชิงช่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามีนัดกันมานะคะ สวัสดีค่ะคุณครูชู วันนี้เรามีนัดกันมาทำฮัลโหลครูเบลนะคะ คุณครูเล็กนะคะ วันนี้เรามีนัดกันนะคะ พันธกิจหลักของเราก็คือจะมาทำบัวลอยอัญชันไข่หวานค่ะแม่พลอยพาป้าไปนั่งเลยลูกไปเร็วเร็วเร็ว
ก่อนน้องแล้วจะพาน้ำไปทำไม
สวัสดีค่ะครูจูนโอ้อาตีให้ อาตีอาตี อันนี้นะคะเป็น หลานครูจูนนะคะ ซึ่งเป็นหลานลุงคิดเช่นกันนะคะ โอเค อ้าวแม่พลอย พาพี่ๆไปนั่งตรงแคร่ตรงนู้นเลยค่ะ Let's go.